ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร ขอให้ทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่มุมด้านล่างขวามือ เขียนว่าติดตามตัวสีแดง ให้กดลงไปเลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่ง ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่ง เรื่องพายุดีเปรสชัน เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ชายฝั่งด้านตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์ หรือมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด เก้าจุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาตะวันออก มีความเร็วลมศูนย์กลาง ใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไป และมีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงอีกก่อนเคลื่อนเข้าสู่บริเวณอ่าวไทย ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อนึ่ง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งให้ทุกท่านทราบ อย่างเป็นระยะและทันท่วงทีครับผม ประกาศณวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศในฉบับต่อไปในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร ขอให้ทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่มุมด้านล่างขวามือ เขียนว่าติดตามตัวสีแดง ให้กดลงไปเลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ